สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราเอ่อจะมาชม วีโก้นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อยางนะคะที่วีโก้รุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางที่ติดมาก็คือ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ซึ่งพี่ๆนะคะ หลายท่านนะคะ ถามเข้ามากันเยอะมากว่ามียางป้ายแดงเบอร์ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก หรือเปล่านะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ คนก็ใช้เยอะนะคะ อ่า ทีนี้ว่าต้องแนะนำก่อนว่ายางเบอร์นี้จะไม่มีติดรถป้ายแดงมาแล้วนะคะ จะไม่มียางป้ายแดงรองรับแล้วนะคะ อ่า เพราะว่าหนึ่งนะคะ เปลี่ยนโฉมนะคะ อ่า เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ ตัววีโก้ก็จะเป็น Prerunner ขึ้นมาก็เป็นขอบสิบเจ็ด สิบเจ็ด Prerunner ก็กลายเป็น อ่า อะไรนะ รีโวนะคะ ซึ่งวันนี้พี่เขานะคะก็มาใส่เป็นรีโวขอบสิบเจ็ดยกชุดนั่นเองนะคะ อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าของเดิมพี่เขาจะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นยางนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ อ่า อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่า อ่า เปลี่ยนใส่ล้อรีโวขอบสิบเจ็ดยกชุดนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะ อ่า พี่ๆก็จะมาหายางป้ายแดงใส่ได้ง่ายนะคะ ทีนี้ว่าทางเลือกที่สองนะคะ ทางเลือกที่สองนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกเป็นล้อป้ายแดง ยางป้ายแดงนะคะ อ่า กรณีที่สองก็จะเป็นยางสเปคใกล้เคียงนะคะ ก็คือ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะติดมากับ Ford นะคะ เดี๋ยวเราไปดูยางกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมยางนะคะ ที่ว่าเป็นอีกทางเลือกที่สองนะคะ ก็คือ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ นี่ก็จะเป็นยางตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะติดมากับ Ford นะคะ อ่า สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหก หน้ายางนะคะ ต่างกันที่หน้ายางนะคะ คิดเป็นมิลนะคะ หน้ายางต่างกัน สิบ มิลนะคะ เพราะว่าของเดิมลูกค้าเป็นอะไรคะ เป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ อ่า ตัวนี้จะมีแต่เป็นดันลอปนะคะ อันนี้คือทางเลือกที่สองเนาะนะคะ ดันลอปสีเส้นนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้ามาไกลนะคะ ขอค่ารถน้ำมันได้ ห้าร้อย นะคะ ก็จ่ายเพียง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยค่ะนะคะ อันนี้คือยางเป็นป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงถอดศูนย์เลย ซึ่งไม่ต่างจากยางใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้คือเส้นสียังอยู่ชัดเจนสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ยางก็ปีหนึ่งแปดสัปดาห์ก็สามสิบขึ้นหนึ่งปลายปีนะคะ อันนี้คือเป็นทางเลือกที่สองนะคะ ฝากไว้สำหรับพี่ๆที่ใช้เอ่อวีโก้ตัวนี้นะคะ หรือไม่ก็ใช้ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก อยู่ ส่วนมากตัวนี้ยางเบอร์นี้จะมีแต่เอ่อวีโก้นะคะวีโก้ที่ที่ใช้ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบห้า เอ้ย สองหกห้าหก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะอ่านะคะ ก็คือนะคะ มีสองทางเลือกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเป็นยางป้ายแดงกับล้อเดิมถอดสูงก็คือใส่รีโวยกชุดนะคะ หรือพี่ๆมีกำลังนะคะ มีกำลังใส่เป็นล้อฟอร์จูนขอบสิบแปดได้เลยค่ะนะคะ ก็จะสวยงามขึ้นไปอีกนะคะ ล้อก็จะดูสูงขึ้นนะคะ ได้เป็นแม็กขอบสิบแปดยางขอบสิบแปดนะคะอ่าอันนี้คือเป็นทางเลือกนะคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะ คือยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ไม่มียางป้ายแดงรองรับนะคะ มีแต่สเปคใกล้เคียง หากลูกค้าไม่ล็อกสเปคนะคะ ก็ใช้ตัวเมื่อกี้ที่แนะนำนะคะอ่าแล้วก็ทางเลือกนี้ก็มีเป็นรีโวยกชุดแบบนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ